สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทาง YouTube กันทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับ <laughs> ลิ้นพันกันโค้ชแบงค์นะครับ สอนออกกำลังกาย คุณแม่กำลังนั่งแดกส้มอยู่ครับผม อันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องเอวคอดหรือเข็มขัดเทพเจ้านะครับ ที่น้องๆทุกคนอยากจะได้หรือเปล่าครับ ก็มีกันมาเยอะนะครับ ว่าเข็มขัดเทพเจ้าเกิดขึ้นมาได้ยังไงก็คือ คุณจะต้องเข้าใจว่าอยู่ในช่วงที่คุณไขมันลีนที่สุดนะครับ ไขมัน body fat ของคุณต่ำที่สุดนะครับ มันจะทำให้มีเข็มขัดเทพเจ้าแบบนี้นะครับอ่ะดูเอา มีไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมมีไง ผมก็อยู่ดีๆก็เห็นไง แล้วต่อมานะครับ การที่จะทำเล่นเข็มขัดได้เทพเจ้า <laughs> พูดผิด อะไรวะ เข็มขัดเทพเจ้าเนี่ยมันมีท่าเล่นอยู่ ก็เล่นเล่นประมาณเนี้ย เล่นประมาณสัก30ครั้งต่อเซต เล่นประมาณ6เซตเลยเล่นให้ได้ อย่างเงี้ยมันเล่นได้ทุกวันอยู่แล้วครับ อ่ะดูนะ หายใจออกข้างหนึ่งหายใจเข้าข้างหนึ่งครับ อ่ะหมุนกลับมาได้รอบหนึ่งนะ อ่ะการทำงานของเข็มขัดเทพเจ้าเนี่ย มันก็จะทำงานโดยเอวมันจะบิดเข้าหากัน บิดเข้าหากันแบบนี้ บิดเข้าหากันแบบนี้นะครับ ดูครับ เป็นไหม โอ้